ผมนอนคนเดียวก็ได้ครับ
จริงเหรอจ๊ะ
จริงสิครับ
แน่ใจนะ
ชัวร์ๆครับ
อืม งั้น คืนนี้กูดไนท์นะจ๊ะ แม่ไปก่อนนะซินจิมะ ลูกรักของแม่
ครับฝันดีเช่นกันครับแม่
อ้อลูก เกือบลืมไป ถ้ามีใครมาหาลูกตอนกลางคืนแล้วก็ ลูกก็อย่าไปสนใจมันเลยนะจ๊ะ ไม่เป็นไร บางทีเขาอาจจะมาดีก็ได้ ให้ลูกหลับตาเอาไว้ ถ้าลูกลืมตามันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างก็ได้นะจ๊ะ ฝันดีจ้า
เอ่อ แม่ครับ ผมว่ามันไม่ทำให้ ผมน่ะ รู้สึกดีขึ้นเลยนะครับ มันทำให้ผมกลัวยิ่งกว่าเดิมอีก ผมขอหลับตาสบายๆแบบไม่ต้องรู้อะไรดีกว่าครับแม่
งั้น ลูกก็ลืมมันไปสิจ้าลูก ฝันดีจ้า
สองหนึ่งเป็นสองสองสองเป็นสี่สองสามเป็นหกสองสี่เป็นแปดสองห้าเป็นสิบสองหกสิบสอง เอ้ย แม่ครับแม่ มีผีอยู่ในห้องผม แม่ครับแม่ครับแม่ครับ
ทำตามที่แม่บอกลูกรัก ขอแค่หลับตาทุกอย่างมันก็จะหายไปลูก
เอออ๋อ แม่ครับมันยังอยู่อ่ะ